นี่นะครับโดนเลย อุ้ยโดนได้ สวยไหมครับ ไซส์น่าจะสวยครับตัวนี้ ครับ ปลานาไซส์อ้วนๆครับ ก็นาเนี้ยมันเป็นนาที่ว่าน้ำมันเริ่มลงนะครับน้ำมันจะมารวมอยู่ฝั่งเนี้ยผมก็มาหาตีเอานะครับตามที่เป็นแอ่งน้ำขังๆสายอ้วนๆสวยๆครับ กบยางแก้คันจิ๋วครับผมเต็มคำครับตัวนี้ อ้วนๆสวยๆเลยครับ ก็นี่ครับงัดมาด้วยนี่เลย คันนะครับยักษ์ทองครับผมโกลเด้นเจนยักษ์ทองโปรเจกต์บายเด็กตกปลาครับ เวท87นะครับตอนนี้ก็ ลายเอ็กคอร์สสวยๆเลยครับตัวนี้เหนียวๆหนึบๆสปริงทรงเหยื่อได้ดีนะครับฝากไว้ด้วยครับผม คันโกลเด้นเจนครับผมยักษ์ทอง กับกบยางแก้คันจิ๋วครับ สุดยอดมากครับ